สวัสดีครับ Pasa bbgun นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวนะครับ เจ้า makarov นะครับ makarov แห่งโซเวียตนะครับ สหภาพรัสเซีย ตัวนี้จะเป็น bbgun นะครับ งานของค่าย WE ไต้หวันนะครับ แมกกาซีนก็จุได้ประมาณ 16 นัดนะครับ ประมาณนี้ครับ ระบบก็จะมีทั้งซิงเกิลแล้วก็ดับเบิลนะครับ เวลาเซฟก็ดันขึ้น เซฟก็คือจะดึงสไลด์ไม่ได้นะครับ ขึ้นลำขึ้นสไลด์ไม่ได้ ต้องปลดเซฟก่อน ขึ้นลำได้ปกตินะครับ พิเศษตัวนี้จะมีท่อเพิ่มความแรงนะครับ ปกติเดิมๆจะแรงอยู่ที่ประมาณ 300 นิดๆนะครับ แต่ถ้าใส่ท่อเพิ่มความแรงตัวนี้นะครับ วิธีใส่ก็ใส่เข้าไปหมุนด้านขวานะครับ หมุนตามเข็มนาฬิกา ถ้าใส่ท่อเพิ่มความแรงเข้าไปก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ 370 นะครับ 360 70 ประมาณนี้ พอขันแน่นแล้วก็ใส่ตัวเก็บเสียงของเขานะครับ ครอบลงไป ก็ขันตามเข็มนาฬิกานะครับ ก็จะได้ประมาณนี้เลย ครับผม แก๊สหมดแล้วครับ โอเค ขอบคุณครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาทำรีวิวยิงให้ดูนะครับ วิธีถอดก็หมุนซ้าย ก็หมุนซ้ายออกเลยครับ เรียบร้อยครับผม ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ